สวัสดีครับวันนี้วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรจัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบในระดับชั้น ปวช และปวส ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมของอาชีพหัวไทรในวันนี้ ซึ่งในวันนี้มีกิจกรรมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมอบเกียรติบัตรกับนักเรียนผู้มีผลงานดีเด่นในเรื่อง กิจกรรมและการ
The Great and the Great Teacher ครูผู้ยิ่งใหญ่และครูผู้สง่างามนัตถิปัญญาสมาภาปัญญาโลกัสสมิปัจโชโตแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
เรียน
นะครับน้องๆนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นปวช ปวสนะครับซึ่งประสบความสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่น่าภาคภูมิใจของผอ.คณะกรรมการและก็ผู้ปกครองและสามารถที่จะนำความรู้จากสถาบันแห่งนี้ไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นต่อไปครับ
ขอรถประธานทั้งหมดลง นายวีรยุทธ์
โอเค
ตูสมบัติ
วิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่งสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนักศึกษา จากวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลไทรขาวอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งวันนี้ผมมาในฐานะ เป็น กรรมการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรอย่างนี้นะครับตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับเกียรติจากทางวิทยาลัยการอาชีพภายใต้ผอ.ชนะสอนจิตภักดีครับซึ่งวิทยาลัยการอาชีพ หัวไทรอย่างนี้นะครับเป็นวิทยาลัยการอาชีพที่ได้รับรางวัลพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการปัจฉิมนิเทศแล้วก็มอบประกาศนียบัตรสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปวช และระดับปวสนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศ ภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้ท่านประธานในพิธี
ได้ยี่สิบรุ่นแล้ว
นะครับก็คือผอ.ชนะสอนจิตภักดีก็เดินทางมาถึงหอประชุมแห่งนี้แล้วนะครับนะครับคุณผู้ชมครับ
ขอรถประธานทั้งหมดลง นะครับก็มาแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับในฐานะ ที่จบการศึกษา ครับขณะนี้นะครับท่านประธานพิธีก็พร้อมนะครับพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติคณะครูนะครับก็ การศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อย นางสาวเปมิกาดอกพลวง นางสาวเกลียวพัตราพลพยอม นางสาวสุมาลีสีเทา นายณัฐพงศ์ทองดอนโพ
นายธนพัฒน์ รัตนอนุจร นายธีร นายธีรวัฒน์ นายสารวุฒิจงใจ นาย
เป็นเครื่องรับรองอย่างหนึ่งว่านักเรียนนั้น หากได้สำรวจตรวจสอบ รวมทั้งแก้ไขปรับปรุงจนกระทั่งถึงระดับปวสเท่านั้น แต่ยังมีพระราชทานความรู้เรื่องคุณลักษณะของผู้มีการศึกษาไว้ว่า ผู้มีการใช้ภาษา สองมีกิริยา
เรียนนักศึกษาทั้งหมดถือเลยครับ ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรจัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่จบในระดับชั้นปวชและปวส ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสได้รับประกาศนียบัตร ทั้งในส่วนของเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นนักเรียนกิจกรรมที่ทำกิจกรรมให้กับวิทยาลัย และก็นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษาทั้งสองระดับ ขอชื่นชมยินดีในความมุมานะความสามารถของนักเรียนจนกระทั่งประสบความสำเร็จในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร จะเป็นที่ยอมรับของประชาคมสังคมโดยรวม ซึ่งขณะนี้วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรของเราก็มีการพัฒนาไปทุกๆด้านมีนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้น เป็น จำนวนมากทุกปีต่อเนื่องกันมานะครับ และก็ นักเรียนที่จบส่วนใหญ่ก็จะไป ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และก็มีบางส่วนเท่านั้นที่ออกไปประกอบอาชีพ ก็ นักเรียนที่จบไปแล้วก็กลับมาสนับสนุนให้กับรุ่นน้องๆนะโดยการมอบทุนการศึกษาบ้างเงินเข้าสนับสนุนเข้ากองทุน เพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาด้วย นะก็ยิ่งทำให้วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรของเราเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆครับณโอกาสนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการวิทยาลัยนะครับโดยมีท่านชาญชัยสายสีทองนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการวิทยาลัยและก็คณะกรรมการวิทยาลัยทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมา ร่วมในพิธีมอบประกาศนียบัตรในครั้งนี้และก็ขอขอบคุณท่านตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับนักเรียนนักศึกษาส่งลูกหลานเข้ามาเรียนณที่นี่ครับ
ที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่น้องๆนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรอย่างนี้นะครับได้มีความภาคเพียรพยายาม จนสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดไม่ว่าจะเป็นระดับปวชและระดับปวส ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องนั่นเองนะครับหลังจากที่จบการศึกษาจากสถานที่อย่างนี้แล้วน้องๆนักศึกษาเหล่านี้ก็จะไปต่อยอด นะครับตาม สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ ความชอบในด้านการเรียนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอย่างนี้นะครับ เป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการแล้วทำงานเป็นใหญ่เป็นโตมีหน้ามีตาในสังคมเยอะแยะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับที่เป็นผู้ริเริ่มดำเนินการก่อตั้งวิทยาลัยการอาชีพแห่งนี้ก็คือ อาจารย์ปลื้มเทิดเกียรติชาติแล้วก็คุณแม่อัญชลีเทิดเกียรติชาติแล้วก็ผอ.ชาญชัย สายสีทองและก็ รวมทั้งหลายๆคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการเสียสละบริจาคที่ดิน แล้วก็ช่วยกันประสานงาน